การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณข้อเข่าประกอบด้วย 4 ท่า ท่าที่ 1 นอนเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาโดยใช้หมอนหนุน วิธีปฏิบัติ นอนหงายใช้หมอนใบเล็กๆ หนุนใต้เข่าทั้งสองข้าง เหยียดเข่าข้างที่ปวดให้ตรง เกร็งค้างไว้นับ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วกลับมาท่าเดิม ทำเช่นนี้ซ้ำ 10-15 ครั้ง ท่านี้เหมาะกับผู้ป่วยข้อเข่าอักเสบ หรือข้อเข่าปวดมากในระยะแรก ท่าที่ 2 นั่ง เกร็งเข่า วิธีปฏิบัติ นั่งเก้าอี้หรือโต๊ะหรือเตียง เอียงตัวไปข้างหลังเล็กน้อย มือยันพื้น เหยียดเข่าตรง เกร็งค้างไว้นับ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วกลับมาท่าพักหรือท่าเดิม ทำเช่นนี้ซ้ำ 10-15 ครั้ง เหมาะสำหรับเพิ่มความแข็งแรงในผู้ป่วยที่ออกกำลังในท่าที่ 1 แล้วไม่ปวด ท่าที่ 3 เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขา โดยใช้น้ำหนักแบบที่ 1 วิธีปฏิบัติ นั่งเก้าอี้เช่นเดียวกับท่าที่ 2 ที่ผ่านมา ถ่วงข้อเท้าด้วยถุงทราย อาจใช้ทรายใส่ในถุงพลาสติก หนักครึ่งกิโลกรัม เหยียดเข่าตรง เกร็งค้างไว้นับ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วพัก วางเท้าลงบนพื้น ค่อยๆเพิ่มความหนักของถุงทรายไปเรื่อยๆ ในแต่ละสัปดาห์ ถ้าผู้สูงวัยสามารถทำได้ จนได้ประมาณ 5-7 กิโลกรัม ทำเช่นนี้ 10-15 ครั้ง ท่าที่ 4 เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขา โดยใช้น้ำหนักแบบที่ 2 วิธีปฏิบัติ นอนหงายวางขาบนหมอนสามเหลี่ยม หรือแผ่นไม้ออกกำลังกาย ถ่วงข้อเท้าด้วยถุงทราย อาจใช้ทรายใส่ในถุงพลาสติก หนักครึ่งกิโลกรัม เหยียดเข่าตรง เกร็งค้างไว้ นับ 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วพัก วางเท้าลงบนพื้น ค่อยๆเพิ่มความหนักของถุงทรายไปเรื่อยๆ จนสามารถทำได้ประมาณ 5-7 กิโลกรัม ทำเช่นนี้ 10-20 ครั้ง การทำในท่านี้จะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านในที่ช่วยในการยืนเดินอย่างมาก